สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react ซิงชิม่อน แฟนอะมินคอเราเยอะมากเราก็เลย
แล้วก็เพิ่งคู่กันด้วย
ใช่แล้วแบบเพิ่งคู่ใหม่แกะกองโมเมนต์ก็อาจจะแบบยังแอบน้อยอยู่เพราะว่าเมื่อต้นปีมั้งเพิ่งเปิด
อืม
line up
อืมแล้วมีซีรีส์ด้วยกันด้วย
อืม ใช่
อืม
เราก็มาเริ่มชิมกันเลยค่ะ เริ่มเลย ชิมอนผอมลงปะ
ผอมลงอืม น่าจะหายป่วยแล้วปะ
อืมดูผอมลงหล่อขึ้นเยอะเลย หน้าแอบเปลี่ยนไปด้วยนะ
ขึ้นไป คงไม่มีทางจะเป็นไปได้ก็เรานั้นมันต่างกันทำได้แค่เพียงเจียมตัวมันไปวันวัน
เขาลดหุ่นเหลือไดเอทเปล่า เดี๋ยวนะทุกคน
ห้าโล
เวลาที่เธอมายืน
น้ำหนักลงมาสิบห้าโล โอ้ my god
คงไม่มีปัญญา
ฉันอยากลดน้ำหนักได้แบบนี้บ้างอะ
ลดยังไงวะสิบห้าโลออกกำลังกายแน่เลยเธอ
อู้ อืม
เพราะว่าแบบลดแล้วมีกล้ามเนื้ออยู่นะ
อืม เก่งมากอะสิบห้าโลเลยนะ
อืม
ซิงแจนไง
ฮะ เก่าแล้ว ซีมอนบอกเก่าแล้ว แรงมาก โอ้เดี๋ยวเขาว่าอะไรนะ ไอ้หนูใจเย็น
ก็เราจะแพ้ไม่ได้อะดิ เอ้ยแต่ก็ชนะไปแล้ว
ไม่เป็นไรพี่ยกให้
อะ
เอ้า
ก็เห็นอยู่ว่ามัน
เฮ้ย จัดอันดับคนเสียอาการ ซิงค่ะดิ
เฮ้ยมีงานคู่กันแล้วเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
อืม
จูเนียร์รีโพสเอ
เฮ้ย
เอ
แปลก
หัวเรือคู่นี้หรือเปล่า
ไปแล้วใครก็ได้
มึงแบบว่าเล่นคู่เลยนะ ฮะ <laughs>
บ้าจริงรอยยิ้มอยู่อย่างนี้วะ
เออ บ้าจริง
ชิมอนเร็ว ไม่ฮะผมจะฟังสังเกตการณ์ผมอยากให้เขาช่วยกันเองครับ
อ๋อไม่ใครช่วยเขาชิมอนมาช่วย
เอ้ย
เฮ้ย อุ้ยงานในงานครั้งแรก
พี่มิกครับขออนุญาตใช้เวทีตรงนี้เคลียร์นิดนึงได้ไหม
คุยกันก่อน
อยากรู้รู้จักผมอยู่ ผมอยู่กับซิงชิมอนมาเป็นน่าจะเป็นสิบปีถ่ายแล้วโรงเรียนด้วยกันมาเป็นสิบปีครับไปแอบรักกันตอนไหน
เฮ้ย เออใช่ถ่ายรายการแล้วโรงเรียนกันไง
กันตอนไหนนะ
อืม อ่ะ
แอบรักมันมันจะไปเวดีก็ยังไม่ค่อยชินแต่เดี๋ยวอยู่นานๆเดี๋ยวก็ใจอ่อนเอง
เฮ้ย
เจอพี่บ่อยๆ
เฮ้ย
ครับผมก็ตอนนี้ที่ on air มียูนะครับผมก็ ยู ใช่นะครับผมแล้วก็มีแมนพอยกำลังจะมาถ่ายทำครับก็ได้ดู
อื
ครับผมไหนๆมันเป็นอีเวนต์ยากที่เป็นคู่กันเนี่ยนอกจาก
ม คือปีนี้เราได้ดูกันแน่นอนคู่นี้
ชีวิตไว้กับเขาหน่อยได้ไหมครับ เขาก็อยู่กับผมมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะ
เอา เพิ่งเพิ่งเพิ่งแบบเป็นคู่เลยเป็นคู่ใหม่ไหมแต่แอบแรงแล้วนะ
อืม
มีแววว่าแรง
ดีทำดีผมว่า เอาใจไปเลยครับ จับมือมันจะยากอะไรเหรอ
อ่านะเห็นไหม <laughs> อ่ะจับดิจับดิ
เอาจับสิมันไม่ยากก็จับสิ
ไม่เหมือนแบบผูกอะไรหรอกเหมือนโดนล็อกข้อมือกำลังจะเข้าโกงอะ อ่ะโอเคพร้อม
อ่ะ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 
แล้วเดี๋ยวก็จับอีก
เฮ้ยอย่าเก่งดิไปเก่งอะไรแล้ว
อ่ะ
เร็วเร็วจับมือมันจะยากอะไรเหรอ
อืม
เออจะดูร้ายเนาะดูหน้าตา
เอาเรื่องนี้มาเล่นด้วยเหรอ
อืม
ลูกเนี่ยลูกนักการเมืองหรือเปล่าเออเนี่ย
มีพิรุธกันนะสองคน
เฮ้ย แอบมองกันเหรอ
เฮ้ย
นั่งใกล้ๆก็ได้นะนั่งไกลกันมาก
เอ้ยนี่เพิ่งมาปะ จริงๆแล้ว
อืม
ว่าเขาตัวติดกันอยู่เนาะ
เออใช่
อุ้ย
เริ่มอยากให้ชิงชิมอนเลี้ยงลูกละ
ทีมงานได้ของเยอะมากเออ
อะไรนะ ตีก็คิงแมนอยู่นะ พ่อหายไปไหนแล้ว <laughs> ผู้ปกครองอยู่ไหน
ครบแล้วอย่าเลิกนะครับ
เฮ้ย
บอกพี่สิงห์แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแปลก
แปลก
ก็ไม่ใหม่นะก็อยู่มานาน
ๆเฮ้ย ไม่ใหม่นะอยู่มานาน
แล้วผู้กองเลือกสารวัตรแล้ว แล้วคุณหมอเลือกคุณแชมป์หรือยัง
เฮ้ย
แล้วในในคู่มีแกวกันเนาะ ในเรื่องผู้ผิด อ๋อเหมือนตัวเองก็ชอบ
โอ้สอนหน่อยครับ
จะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง
ว้าย
ฟัง เมื่อใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจ
แอบยากนะ
เจน
ยาก
เธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ เกิด
เอาอีกจ้ะชอบชอบ ล่าสุดปะ
เมื่อวาน
เดทกัน
เดทที่ฟิตเนสเขาเรียกว่าคู่รักออกกำลังกาย
คู่รักออกกำลังกาย ฮะ
คนไม่มีแฟนออกกำลังกายไง
โอ้แรงนะ แรง
ซิง หรือจะ
เฮ้ย
ทุกคนโพสไหนกัน
ออกสามเศร้ากันนะ
อืม
ว่าสเปคของซิงเป็นยังไง ถ้าเกิดชอบอะไรเป็นพิเศษอาจจะบอกว่าชอบตาชอบตาชอบรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย ชอบคนยิ้มสวย ชอบคนตาหวานชอบแบบว่าคนมีรอยยิ้มแต่ว่าส่วนมากถ้าเกิดสมมติว่าใครอยู่กับผมมีรอยยิ้ม
ตาหวานยิ้มสวยอะ
เป็นไง
เป็นไงเสียอาการเลย
ใจ
เพราะว่าอย่างจะหมุนอ๋อสีน้ำตาลน้ำตาลกับเหลืองสีดำดำ
อ๋อ
อย่าบอกนะช็อตอาจจะเป็นทานตะวัน
เฮ้ย ไปเรื่อย เฮ้ยชิมันซิงอ่ะ
มันต้องสีชิมอนไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
คุณผิดโพอะคุณจูง
เออ
นี่สมัยเป็นเด็กเลย
ผ่านกันไปผ่านกันมาสุดท้ายก็กลับมาคู่กัน
อืม นี่แสดงว่ามีด้อมนี้มานานแล้วเนี่ยคนเก็บโมเมนต์ไว้เนี่ย
อืม
กลายเป็นดังลมหายใจ เธอคือความจริง ยิ่งกว่าความฝัน เธอทำให้ฉันรู้คุณค่าของหัวใจ ถ้าไม่มีเธออยู่ด้วยกันชีวิตฉันก็คงไม่รู้เป็นเช่นไร เป็นคนใกล้อาจดูเหมือนแค่ภาพซ้ำๆไม่เคยเปลี่ยนไป
คือมีลูกเล่นแกล้งน้องอ่ะ
แต่รู้ไหมทุกครั้งที่ฉันได้มองตาคู่นี้
อืม
รอยยิ้มคุ้นเคยที่เธอมีแต่งเติมคืนวันดีๆทำให้ทุกนาทีเป็นวันที่สวยงาม อาจจะเหมือนแค่เรื่องเล็กๆไม่มีอะไร แต่รู้ไหมว่าฉันรับรู้ว่าเธอใส่ใจฉัน ในทุกเรื่องราวที่เรียบง่ายไม่ธรรมดาแค่นั้น เธอคือเรื่องดีๆที่เกินอธิบาย
ทำไมเอาออกปะ
อืม
ยังเด็กมากเลยนะน่ะ
จริง
ทำไมไม่เป็นนั่งข้างชิมอนนะ
เฮ้ย ฮอป
นั่นดิอันนี้คือเสียงในหัวอย่างที่เราพูดกันต้นคลิปว่าทำไมนั่งข้างกันเพราะว่ามองกันบ่อยมาก
ก็อยู่ด้วยกันเนี่ย
เฮ้ย หนูมีตัวประกันนะพี่
ไอตัวประกันยังไม่ทำอะไรเลยโยนโยน ว่าน่าจะเป็น เฮ้ย
อืม
จังอะไรกันวะเนี่ย ไปอ่ะ มึงพูดสิ
อืม
ไม่คิดว่ายังจะแอคอยู่แล้วนั่งตรงนั้นทำไมทำไมไม่เป็นนั่งข้างชิมอนนะ
ไม่ได้คลั่งรักแต่พักไม่รักแค่คุณโลกมันน่าอยู่ละมุนตั้งแต่มีคุณเข้ามา ต่อให้เจอคนเป็นแสนก็อยากมีแฟนคือเธอตรงหน้า แค่มองตาก็รู้ว่าใจฉันอยากมีใคร Yeah yeah Yeah
ตาเลยคิดถึงเต้อะไร
เฮ้
คุณไม่ยอมมาหาผมบ้างเลยไงคุณชิมอน
ย
ยิ่งใกล้เธอหวั่นไหว เพิ่งรู้คำตอบของใจ
ชิมอนนะเปิดตาครับ
เธอทั้งหมดใจ ก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไร
หัวใจไม่ได้อยู่กับตัวเพราะหัวใจอยู่กับคุณครับ
เออเสียว
มัน
ยังคงพูดคำเดิมมีอะไรคุยกับพี่ได้เสมอน้องรักจากพี่ซิงครับ
ผ่านมาพบเธอเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อ เป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยโอบกอด
อ๋อเออชิมอนมันกลัวลูกโป่ง
กายไม่จากไปไหน
จบแล้วค่ะทุกคน พูดนี้แบบใหม่ไก่กล่องจริงๆ คือแบบ เราหาโมเมนต์แทบไม่เจอทุกคน ถ้าใครเห็นว่าเราเออยังไม่ได้ดูคลิปไหนก็ส่งมาได้ทาง TikTok นะคะ เจอกัน อี พี ต่อไปนะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ อ่านทุกเม้นต์เลย แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย